สวัสดีครับพวกเรา K-otic ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ K-otic Reality Dance TV ตอนที่ 2
กับ 5 ขา dance นะครับที่เข้ารอบ K-otic Step into the Blacklist ตามล่าหาและสมพวกเรา K-otic นะครับผมและที่สำคัญเนี่ยคุณจะผ่านเข้าเวิร์กช็อปเต้นหรือไม่ต้องติดตามดูครับ
ตอนนี้พวกเรา 5 คน K-otic นะครับเข้าไปร่วมสนุกกับ 5 คนนั้นแล้วนะอยู่ที่ห้องซ้อมเต้นแล้วนะอยู่กับอินแคนนอนแคนนอนสองโดกับฟิวนะ
ปิงปองครับตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ชั้นบนสุดของ M Theater นะครับ และที่นี่ก็คือฮาเล่มเช
วันนี้พวกเราไม่มาดูอย่างเดียวผมพวกเราจะมาเป็นเทรนเนอร์ให้พวกเขาด้วยครับผม
เทรนเนอร์เต้น Blacklist อย่างนี้เลย ไปเลยกันเลยไม่แพ้ก็ชนะ Yeah
วันนี้เรากำลังจะ warm ก่อนจะเข้าไปซ้อมเต้นกัน
ไม่สู้ไม่ได้แปลว่าสู้ไม่ได้อะเดี๋ยวกันเด้ใจเย็นๆนะจัดให้ไม่ชอบไม่ว่า
เมื่อกี้ก็ได้ warm up กับพวกเขาไปนิดนึงแล้ว
ก็เพื่อนบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าการ warm up คืออะไรใช่ไหมครับฉะนั้นให้หนุ่มเกาหลีของเราเป็น sample เลยดีกว่า
ได้ครับเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เยอะไป
ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำได้
warm up ก็คือการที่เส้นที่สาย
เรามาดูวิธีที่ถูกต้องเนี่ย
warm up
นี่คือวิธีที่ถูกต้องนะครับ
พร้อมแล้วครับผมเป็นแบ็คลิสครับวันนี้
รวยฉันอันตราย ถ้าเธอไม่มา ชอบความท้าทายก็เข้ามาก็ฉันมัน blacklist
สวัสดีครับ ผมโด่ง KO4 นะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาเวิร์กช็อปครั้งที่ 3 นะครับ เรียน krumping กับครูไก่ แล้วก็ได้มาร่วมเต้นกับพี่ๆ K-OTIC เขาก็โชว์ให้ดูรอบนึงก็สุดยอดมากเลยครับ
วันนี้พวกเรา5คนเนี่ยก็เต้นท่า Blacklist โชว์เป็นเซิร์ฟครับผม
KO ทั้ง 4 คน
สู้ตายครับผมพวกเราคอยเชียร์อยู่ข้างหลังครับ
รู้ไว้ตึงเท่ฉันอันตราย รู้ไว้ตึงเท่
รู้ไว้ ฉันอันตราย ถ้าเธอไม่มา ชอบความท้าทาย
สวัสดีครับ InKO1 ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นเวิร์กช็อปครั้งที่ 3 ของ 5 ผู้เข้าประกวด Step into the Blacklist นะครับ เราก็ได้ routine step การ dance ของเพลง Blacklist นะครับ ซึ่งก็เป็นท่าที่ยากมากเพราะเป็นการ krumping ทั้งเพลง ซึ่งเป็นสไตล์ที่พวกเราทั้ง 5 คนเนี่ยไม่เคยเต้นมาก่อน
สวัสดีครับคานอน KO2 นะครับ ก็วันนี้เป็นวันเวิร์กช็อปวันที่ 3 แล้ว ก็วันนี้เจอ K-otic มาเขาสอน ให้เราทำสมาธิก่อนจะเต้นแล้วแบบพอเต้นใส่ feel เยอะๆหนักๆต่อท่าเพลงแบ็คลิสด้วยครับยากที่สุดเลยแต่ว่าสู้ๆครับสองครับ
สวัสดีครับ2 KO3 ครับ วันนี้ครูไก่ได้สอนเพลงแบ็คลิสต์ด้วยนะครับ ก็ดีมากครับ ก็มันเหมือนกันนะครับ เหนื่อยมากเลยครับ ขอให้เพื่อนๆช่วยเชียร์ช่วยโหวตให้ KO3 ด้วยนะครับ
เอาละครับตอนนี้พวกเราก็อยู่กับ4 คา dance ของพวกเราแล้วนะ KO ทั้ง4คนนะครับที่4คนเนี่ยว่าฟิลหายไปไหนครับ
พี่ฟิวก็ติดสอบครับน่าเสียดายมากเลย
ใช่ครับก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็มากันทั้ง4คนนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆอยากรู้ว่าจบคอร์สของ Harlem Shake แล้วเนี่ย
จะไปทำอะไรกันต่อ
ครูแสนดุของเราแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างเราก็อยากทำอะไรต่อ
อยากลอง battle กับ K-otic ดูครับ
อยาก battle เหมือนกันครับ
หาเวลาจัดให้ใช่ไหมครับ ทำอะไรดีครับ
อยาก battle กับพี่จองเบย์
นี่
ผมก็คิดว่าพอจบแล้วเนี่ยเราจะได้ความสามารถทางด้านการ krumping ขึ้นมาเยอะขึ้น แล้วก็คงจะสามารถสู้กับอีกหลายๆคนได้
วันนี้พวกเรา K-OTIC นะครับก็ให้กำลังใจทุกคนเข้าร่วมเวิร์กช็อปอย่างเต็มที่และที่สำคัญนะครับ ถ้ามีโอกาสร่วมงานกันแน่นอนครับผม
อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่อยากให้กำลังใจ KO ทั้ง 5 คนนะครับ สามารถส่ง SMS
พิมพ์ KO ตามด้วยหมายเลขที่ชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1 2 3 4 หรือ 5 นะครับ แล้วก็ส่งมาที่ 4221993 นะครับ
ยิ่งโหวตมากเท่าไหร่ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลซีดีพร้อมลายเซ็นพวกเรานะครับ แล้วก็ชื่อ K-OTIC ของเรานะครับ
วันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของพวกเรานะ Harlem Shake ขอขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอขอบคุณ KO ทั้ง 4 คนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับเทปหน้าจะมีอะไรเดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับในรายการ K-OTIC Dance TV